ครับผม
บัดนี้มีผู้ซื้อมาก็เลยเอามาลงมาขายเพิ่นอยู่บ้านสองสันครับ
ครับผมครับผม
ลุงจิตบ้านสองสันเรามีรีสอร์ทเราก็เลยซื้อไปใส่รีสอร์ท
ครับ
อยู่สุวรรณ
สุวรรณภูมินะครับเนาะ
แม่นบัดที่นี่ครับผู้ใดอยากขี่กับพุ่นเราไปรีสอร์ทเพิ่นมาละถึงไปบ้านสองสัน
ไอ้ขึ้นเบอร์โทรหรือเบอร์หยังให้ได้ครับ
ครับเบอร์โทร
ครับผมเดี๋ยวผม
064-327-5274 มาจากสุดขอบฟ้าฟาร์มครับมาจากกาฬสินธุ์แต่ว่าบ้านเกิดก็อยู่บ้านทุกตอนนี่แหละครับ
อยู่กองตอนอยู่ไอ้เกษตรเท่านี้นะครับเนาะ
แม่นอยู่บ้านนี้ละบ้านของ
ครับ ครับครับครับ
ก็ให้เด็กน้อยขี่ครับผู้ใดอยากขี่ก็มาขี่ครับตอนเนี้ย
ขั้นแบบว่าเพิ่นจ้างไปโชว์น้ำงานน้ำหยังนี่ติดต่อได้เบอร์ดีเลยมั้งครับนี่
ได้ครับได้ครับเป็นแฮแม่นบวชเป็นหยังกระทำ
อ๋อ ครับผมครับ
ก็คือรับทุกงานครับแต่ว่าตัวนี้ขายเพิ่นแล้วครับขายไปบ้านสองชั้น
โอ้ครับ งามครับครับขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ครับ
ไปสุวรรณภูมิครับมาตัวนี้ขายเพิ่น55,000ครับ เพิ่นสิเอาไปโชว์ไว้รีสอร์ท
อ๋อ
อยู่สุวรรณสองตัวครับตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านครับตัวหนึ่ง
ครับผม อืมสองตัวดีครับ
ครับมาเอามาเพิ่นส่งเพิ่นสองตัว
โอ้ครับครับ
ตัวหนึ่งขายให้เพิ่น20,000ตัวนี้ขาย50,000กว่า
แล้วจังสีเป็นแบบ
แล้วก็ ตัวนี้ก็ใส่ครับนี่ใส่
โซ่งานแล้วบ่ครับนี่เรื่องใดนี่
ตัวนี้ใส่เพิ่นมันสิเป็นเกียนมาครับเดี๋ยวสิเอาใส่ให้เบิ่งแป๊บนึง
โอ้ครับครับครับ
เอาตัวนี้ลงแล้วๆเดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่งว่ามันชี้ได้บ่
เดี๋ยวได้อีกได้อีกครับเดี๋ยวจะเจอกันครับดอก
ครับผม
ครับ
มาลุกไปชี้ จังไปตัดต่อเดี๋ยวชี้เบิ่งบัด
เออตัด
เดี๋ยว
เดี๋ยว ตัดต่อ
มา โอ้ โอ้ ที่มันแน่นมั้งมันบ่แน่นหรือเปล่า อ๋อ
ยาวเลยครับพี่น้องเบิ่งครับวิธีการขึ้นมาครับพี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นครับ นี่ครับบรรยากาศครับเด็กหน่อยกำลังเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับขึ้นแล้วครับนายฮ้อยเพิ่นครับฮึบเนี่ยครับ เห็นแล้วครับ
หยุดครับหยุด
หยุดครับ
หัวขึ้นครับให้เพิ่นทาย
ไปขึ้นครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิลง YouTube ครับ
โอเคครับ
โลง YouTube เพิ่นหยังครับ
ครับเอาขี่ขึ้นขี่ไปหุ่นได้ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ พี่น้อง มาเลย
หยุด
หยุดครับนี่แหละครับโอ
เดี๋ยวขอบอกทาง้ไป
ครับ ไกลครับ
มา เฮ้ยเล็กน้อยนึงก่อน
นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ โอเค
ไป
ครับพี่น้อง
เร็ว
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โห ขอทางว่าตอนนี้ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับยาวๆไปครับพี่น้อง นายฮ้อยครับใครก็ติดต่อได้นะครับเนี่ย นี่ครับ
หยุดครับหยุด
ครับโอเคครับวันนี้ครับ
ครับผม
มีงานมีการก็ติดต่อได้นะครับเด้อเอาฝากเบอร์โทรจักเทียนะครับ
064ครับ
ครับผม
3275274ครับ
ไปได้ตลอดทุกภาคทุกอย่างเลยมาครับหรือจังไดครับ
โทรหาเลยครับขันอยู่ในไก่อยู่ในภาคอีสานเฮาก็มี
ครับผม
รับอยู่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคาม
ครับครับครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเด้อ